โตโยต้าวีออสปี 2012 อาการแอร์เย็นไม่ฉ่ำ ฟิล์มติดฟิล์มหนานะครับ 60% เย็นไม่ฉ่ำสู้แดดไม่ได้ เดี๋ยวมาดู ค่าแรงดันน้ำยาแอร์กันครับ คอมแอร์ทำงานปกตินะครับ คอมแอร์ทำงานปกติ เกจแรงดันด้าน low 15 17 psi ด้าน high 145 psi แรงดันน้ำยาแอร์ต่ำมาก อุณหภูมิวัดจากช่องปล่อลมแอร์ 26.2 องศา โอ้ อุณหภูมินี้สู้แดดไม่ได้แน่นอนครับ อุณหภูมิภายนอก 28 องศา แทบจะใกล้เคียงกันมากเลย แสดงว่าอาการนี้ก็ มี จุดรั่วซึมของน้ำยาแอร์ เนื่องจากว่าแรงดันน้ำยาแอร์ต่ำมากทั้งด้าน low ด้าน high พัดลม ทำงานปกติ โอเคครับ เดี๋ยว จะมาดูหาสาเหตุกันว่า สาเหตุที่ วีออสปี 2012 แรงดันน้ำยาแอร์ต่ำ เกิดจากสาเหตุอะไรกันครับผม วีออส 2012 รถมีอายุการใช้งานมาที่ 200,000 ต้นๆกิโล 200,000 หน่อยๆ นี่ครับ อันนี้คือ คอยล์เย็น หรือ evaporator โอ้โห หมดสภาพครับ ราขึ้นแล้วครับผม นี่คือสาเหตุที่ทำให้แอร์ ลมเบาด้วย เดี๋ยวเราต้องล้างแล้วก็เช็ค รั่วด้วยว่า คอย มีการรั่วซึมหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามา เช็ครั่วกันครับ ล้างแล้วก็เช็ครั่ว คอยล์เย็นของ วีออส 2012 หลังจากล้างแล้วลองมาอัดเช็คแรงดันดู ไม่รั่วนะครับ คอยล์เย็นหรือตู้แอร์ สภาพนี้ไม่รั่ว ไม่รั่วน่าจะ <coughs> เดี๋ยวต้องได้เช็ค เปลี่ยน O-ring 4 วง O-ring ข้อต่อ O-ring ข้อต่อท่อแอร์4 วง แต่เคสนี้ตู้แอร์ต้องได้เปลี่ยนครับเดี๋ยวมาดู ทำไมถึงได้เปลี่ยน เอาขึ้นมาก่อน นี่ครับ สภาพฟินคอย ผุหมดแล้วครับผม ผุขนาดนี้ยังไม่รั่ว ฟินคอยผุหมดแล้วครับ สภาพนี้ประกอบไปใช้งาน ลมไม่ผ่านแน่นอนครับ ลมอั้น จะทำให้การสร้างความเย็น ทำให้แอร์เย็นไม่ฉ่ำทำการแลกเปลี่ยนอุณหภูมิ เพื่อเปลี่ยนสถานะน้ำยาแอร์ไม่สมบูรณ์ ดูชัดๆครับผุหมดแล้ว โอเคครับ ต้องได้เปลี่ยน คอยเย็นด้วย แล้วก็เปลี่ยน O-ring ท่อข้อต่อท่อน้ำยาแอร์ เข้าจากห้องเครื่องไปห้องโดยสารอีก2 วง โอเคครับผม เนี่ยต้องเปลี่ยน O-ring ท่อแอร์ชุดนี้ อีก2 วง เป็น O-ring ผิวสายท่อทางเดินน้ำยาแอร์ ท่ออัดและท่อดูด แต่เคสนี้ตามจริงต้องได้ถอดแผงคอนเดนเซอร์ออกมา ตรวจเช็คหาจุด รั่วซึมด้วยนะครับ แต่เจ้าของรถก็บอกว่าเดี๋ยวงบมันจะบานปลาย งบตอนนี้ไม่พอ พอเขาเห็นสภาพของคอยล์เย็น ของรถเขาแล้วเขาบอกว่านั้นเราเปลี่ยน คอยล์เย็นไปก่อนเพราะว่าสภาพคอยล์เย็นมันผุ สภาพผุพังหมดแล้ว แล้วเขาจะลองไปใช้งานดู ถ้า หลังจากเอาไปใช้งานดูแล้ว ความเย็นมันลดลงหรือ น้ำยาแอร์มันหายไปก็จะ ได้เตรียมเงินหยอดกระปุกไว้ เผื่อมาถอดท่อทางเดินน้ำยาแอร์แผงคอนเดนเซอร์ เช็ค คอมเพรสเซอร์ว่ามีจุดรั่วซึมหรือเปล่า เพราะเคสนี้มันมีจุด เคสนี้คือแรงดันน้ำยาแอร์มันต่ำ มันต้องมีจุดรั่วซึม โอเคครับเดี๋ยวก็จะทำตามงบลูกค้าไปก่อน คือพอดี ตอนแรกคาดการณ์ว่าเป็นคอยล์เย็นรั่วจะถอดมาเช็ค แล้วล้างแล้วอัดแรงดันดูแล้วไม่รั่วแต่ว่าสภาพของคอยล์เย็นคือมันผุ เจ้าของเราก็จะเอาตามสภาพว่ามีงบประมาณจะเปลี่ยนคอยล์เย็นไปก่อน กลัวว่าได้เปลี่ยนทั้งคอยล์เย็นได้เปลี่ยนทั้งแผงแอร์ งบ ไม่พอ เดี๋ยวขอไปหยอดกระปุกเก็บตังค์สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะกลับมาเช็คใหม่ แล้วก็ทดลองใช้งานก่อนไปสักพักหนึ่งครับผม นี่ก็มาจัดเตรียมอะไร คอยล์เย็น ของตัวใหม่ แกะใหม่แกะกล่อง เป็นอะไรแท้นะครับ อะไรแท้ก็จะมีคอยล์เย็นครับดูสภาพ เนี่ยของใหม่คอยล์เย็นใหม่ ก็มี thermo expansion valve แท้ เปลี่ยนเป็นน็อตเลสให้ ก็กรองแอร์ น้ำมันคอมแอร์ แบบคอมแอร์แบบลูกสูบ น้ำมันคอมแอร์ตรงรุ่น อันนี้คอยล์เย็นเก่าที่ผุ สภาพผุโอเคครับเดี๋ยวจะ ชดเชยน้ำมันคอม แล้วก็ vacuum เติมยาแอร์ แล้วก็ test ระบบดูครับผม วีออส 2012 หลังจากประกอบคอยล์เย็น ชดเชยน้ำมันคอม vacuum เติมยาแอร์ น้ำยาแอร์ปกติมาที่ 28 psi 28 psi ความอุณหภูมิวัดจากช่องเป่าลมแอร์ได้ที่ 4.4 องศา อุณหภูมิภายนอกรอบรถ 34 องศา แบบนี้สู้แดดได้แน่นอน 100% โอเคครับผม